ว่าไงเซราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ไม่ได้เจอกันนานมาสู้กันหน่อยนะ
จัดไป
ฮะมาเลย
ฮะ สู้ฉันให้ได้ก่อนเถอะเฮีย
ฮึบย่า นี่แน่เอ๋
ฮ่าฮ่า
ฮึบอ้อ
ฮึ ฮ่า
ย่า
อะไรกัน เจอนี่หน่อยเป็นไง
อ้อ ฮึบ นี่แน่
ฮึบฮึฮ่า
มาทอ
อะไรกัน
ห้า
นี่แน่ฮึบฮึบฮับเฮ้ย ย่าโอ้ย
ย่า เป็นไงบ้างล่ะ
ฮะไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิด
เดี๋ยวนี้หน่อยเป็นไง
อ้า
ฮึบฮับ
โอ้ย
ย่า
เจอนี่หน่อยฮึบฮับเฮ้ยฮึบ
อ่า ฮึบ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 ฮ่า
ฮ่าฮ่าเกือบไปฮึบฮ่าฮึบ
อะไรกัน นี่ไหนเอ๋
ฮบอย่า
ไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิด
โอ้ย
ย่า
เจอนี่หน่อยเป็นไง
ไม่นะ ฮ่าเอ๋
ฮึบฮับเฮ้ยฮึบ
ของเขาทัน
นี่แน่
เอ๋
ลูกเตะควายบิน เป็นไงบ้างล่ะ
ไม่เจ็บเลยสักนิด
เอาละ
เอาละ ฮับ
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
ฮึบ
ที่ไปฝึกมาได้แค่นี้เองเหรอ
ฮะเธอเองก็เหมือนกันแหละ
ได้เวลาเอาจริงแล้วล่ะมั้ง
นั่นสินะนี่แน่
อ่า
ลูกเตะพายุ
อ่าอ้อย
ฮะอะไรนะแกเป็นใครหยุด โถ่เว้ย ยังไม่ได้ตัดสินกันแท้ๆเลย อย่าเพิ่งรีบตายซะ ชิไอ้โจรเมื่อกี้มันไปไหนแล้วเอ๋
ว่าไงข้าคือจอมมารเดียโบ เจ้านั่นลูกน้องข้าเอง
น้อยแกเองสินะเอายาถอนพิษมาซะ
อยากได้ก็มาเอาเองสิ เอ้า โอเดียก จัดการมันซะ
ขอรับนายท่าน
ไม่ต้องพร่ำมากรีบๆมาซะ ฮ่า ฮึบฮ่าฮึบฮึบฮับฮึบฮึบย่า
ยะ หมัดลาวา
ฮึ ไม่นะ
ยะ
ฮึบอ้า ฮึบลูกเตะพายุ
ยะ
ฮึลูกเตะควายบิน เอาละ
ฮึ ไม่เลวเลยนี่
ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะ นั่นสินะ
กล้าดีจังนะ
ฮึบ ย่า ฮ่าฮึบ ย่า
ฮึบ อัก
อย่า
อุ๊บเฮ้ยยาฮึบฮึบ ยะ ยะ
โอ้ย
ยะ
ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะ
อ่ะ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 
ฮบ อย่า
อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ อ้าย ฮึบ
ลูกเตะพายุ
อุ๊บ
ต้องช่วยชีวิตเซราให้ได้
อุ๊บ
เฮีย
อุ๊บ ยะ อึบ อึบอึบอึบ ฮึบยะ อึบ ฮาร์ดเบเกอร์อึบยะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงมั่งล่ะ
ไม่ต้องพลาดมากฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก
ฮึ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮึยะ
อย่า
ฮึฉันไม่คิดจะยอมแพ้หรอก
โถ่เอ้ย
อึบ
เฮ้ยฮึบฮับเฮ้ยฮึบย่า
อัก อุ๊บ อัก
ฮ่า
ฮึไม่แล้วเลยนี่ อึบ
เฮ้ยย่า
อัก
ฮึ
อุ๊บ
ย่า
ฮาร์ดเบเกอร์อึบยะ
อย่า
อุ๊บ อุ๊บ ฮึยะ ยะ
โถ่เอ้ย
ฮึบฮึบยะ ยะ อุ๊บ
โอ้ย อย่าลูกเตะควายดิน
อุ๊บ อ้าย
นี่สินะยาถอนพิษ ปึ๊บ ย่า ขอให้โดนทีเถอะ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
หน่อย
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรกัน
ฮึบ ฮึบ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ฮึบลูกเตะพายุ
อุ๊บ
อย่าลูกเตะควายดิน
อ้าย
เอาละ ฮะเป็นไงบ้างล่ะ
ฮึไม่แล้วเลยนี่ ฮึ กล้าดีจังนะ
อาล็อกข้ามาแล้ว
โอ้ย
นั่นน่ะเหรอจอมมารที่เขาว่า
ฮึบฮึบย่า
ฉันไม่คิดจะยอมแพ้หรอก
ขอเขาเอาทัน
อุ๊บ อ้าย
ฮึบลูกเตะพายุ
อุ๊บอุ๊บอ้าย
ฮึ
เอาละ
ฮึยะ
อย่า
อึบ อักอ้าย
เฮีย อย่า ฮึบฮึบฮับฮึบฮึบฮับเอ๋ฮึบฮึบฮึบย่า
ไม่นะ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะอ้าย
เอาละ
เอาละย่าอย่า
มัด
ปืนกล
อุ๊บ
ยางยืด ยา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  ย่า ย่า
หน่อย
เอ๋ นี่เธอ ทำอะไรน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้ายผู้ชนะก็คือฉัน สินะ
สวัสดี ข้าคือด็อกเตอร์ พ่อค้ารับซื้อของดีของหายาก
วันนี้ข้ามีของมาขายให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันของหายากเลยไม่ใช่เหรอ ของแบบนี้ ก็ให้ได้200,000
เฮ้ได้น้อยจังนะ ข้าไปขายให้คนอื่นดีกว่า
งั้นก็ได้ ข้าให้300,000เนี่ยจะเอาไม่เอา
หืม ได้แค่นั้นเองเหรอ
โอเค500,000
500,000นะ ถ้างั้นก็เป็นอันตกลง
งั้นต้องขอบใจมาก อ่ะ นี่รับเงินไปเลย
ขอบใจจ้า
ข้าด็อกเตอร์ยินดีต้อนรับเสมอ
<laughs>